สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอบ้านนอกโครงการโซนท่ากว้างสารภีค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีระเบียงดาดฟ้า ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดลำเหมืองค่ะ เนื้อที่ 87 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 118 ตารางเมตรค่ะ ขายในราคาเพียง 2.19 ล้านบาทเท่านั้น ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอน ใกล้โรงพยาบาลสต.ท่ากว้าง ใกล้วัด ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้เทศบาลท่ากว้างค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมดูบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเราบริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ พนักงานเงินเดือนสามารถเช็ควงเงินรู้ผลภายใน 1 วันค่ะ ใช้แค่สลิปย้อนหลัง 3 เดือนเท่านั้นค่ะ วิวสวยอากาศดี เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะ พื้นที่กว้าง ลูกค้าสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ